One, two, three, go! แม้ว่าฉันรู้เธอจริงแล้วเธออยู่แสนไกล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
ผมแร็ปเอกนะครับ และคุณ
หงครับ
ครับ
<laughs> เราสองคนครับมาในรายการชิมลางตัวอย่างใหม่
ครับ
ครับผม
เป็นรายการที่
เนี่ยโยนให้ผมอีกแล้วพูดดิพูดลองพูดหน่อยลองพูดลองดำเนินรายการคนเดียวเลย
โอ้ ครับ เป็นรายการที่รับชมตัวอย่างหนังก็สามารถวิจารณ์ได้นะครับ โดยที่ยังไม่ได้ดูทั้งเรื่องฮะ แปลกใหม่ดีฮะ
ครับผมโดยกูรู้
กูรู้
ทั้ง 3ท่าน
ครับ
พี่ต้อยพี่รับเอกและผมหงครับมาสลับสับเปลี่ยนกัน
พี่ต้อยครับ ครับ ใช่ฮะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปตามภาพยนตร์
ครับผม ใช่ครับผมแล้ว แต่อารมณ์อยากได้ใครก็คู่กันคนนั้น
ใช่ฮะ
บางทีก็3คน
3 คน
ครับ
tag team กันไปเลย
เดี๋ยวทำรายการไม่ได้ไปทำอย่างอื่น
ฮะ
ครับผม
tag team วิจารณ์หนังกันฮะ
อ๋อโอเคครับผม
คุณนี่คิดลึกไปเลยครับ
ครับผมลึกลึกมากครับผมแต่ดีไม่ขึ้น
ขึ้นอีกแล้ว
<laughs> ขึ้นอีกแล้วเหรอครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอภาพยนตร์ไทย
วันนี้ภาพยนตร์ไทยเลยเหรอฮะ
ครับผมหนังไทยครับผมชื่อเรื่องว่า
วันนี้ภาพยนตร์ไทยชื่อเรื่องว่า
ครับผม ครับผม การบ้านไม่ทำอีกแล้ว
อะไรนะไป
รุ่นพี่ไง
รุ่นพี่อ๋อ
รุ่นพี่ นำแสดงโดยน้องเน็ตไอดอล พลอยชมพู
พลอยชมพูฮะ
เธอเป็นใครเดี๋ยวลองเล่าให้ผู้ชมฟังหน่อย
นักร้องไหมฮะนี่เน็ตไอดอล
ครับผม ถูกต้องครับผมโอ้ตอบง่ายจัง <laughs> เดี๋ยวมันทำการบ้านมาดีมาก
หนังที่ยอดเยี่ยมไหมฮะนี่
เยี่ยมมากครับผมครับโอเคครับเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่า
เยี่ยม
ความเงียบมีหลายระดับ
เอ้า
ตั้งแต่เงียบจนได้ยินเสียงใบไม้ไหว
พี่เอกเงียบไหม
เสียงกระพือ
เงียบ
เงียบเงียบ
ปีกของ
เงียบ
เงียบเงียบ
แมลงกลางคืน
โอ้โหผมว่าเสียวเลย
เสียงเข็มวินาทีเดิน
มา
ออกมาแล้วนี่
เสียงหัวใจเต้น
นี่คนหรือผีครับนี่
และที่สุดของที่สุดของความเงียบ
น่ารักไหมน่ารักไหม
เนี่ย
ก็คือ
ก็
กลางคืนเจออย่างนี้เป็นไง
กลางคืนอย่างนี้ก็เข้าไปหาดีไหมฮะนี่
เงียบ จนได้ยินเสียงวิญญาณ
<laughs> ไม่กลัวเลยเหรอ
ลองดูก่อนเป็นคนหรือเปล่า
อ๋อ กลางคืนเจอแบบนี้เป็นไงได้นะ
ครับ โอ้
เด็กใหม่เขามาเซอร์ชีมอน
ยังแม่งดมกำแพงว่ะ
อีบ้า แม่งเป็นหมาวะ
อ่า
นายเป็นใคร เข้ามาได้ไง
ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอ
นี่ใครครับเนี่ย
ไม่น่าจะเป็นผี
โอ้
เรียกฉันว่ารุ่นพี่
รุ่นพี่ โรงเรียนคอนแวนต์เหรอครับนี่
ก่อนจะกลายเป็นโรงเรียนคอนแวนต์ที่นี่เคยมีเหตุฆ่ากันตายหลายศพเมื่อ50 ปีก่อน
อืม
วิญญาณยังคงปรากฏตัวออกมาทุกคืน
โอ้โห สยองมากผี
ความยุติธรรม แม้แต่คนตายก็ต้องการ อยากช่วยก็บอกมาตามตรงเฮ้ทีแรกทำมาเป็นเล่นตัว
ไอ้บ้า
ตกลงตอนนี้เราเป็นคู่หูแล้วใช่ปะ
คู่หูแหละ
คู่หูนักสืบไง
อืม เฮ้ย คุยกับผีได้
แล้วพระเอกเขาคือใครครับเนี่ย
ไอ้ม่อน
ไม่รู้ครับ
เขาว่าหมามันหอนอะเพราะมันเห็นผีจริงปะ
อืม
เฮ้ย
วะ ที่มันหอนมันไม่ได้เห็นผีหรอก
จริงไหมจริงไหม
ก็ผมว่าน่าจะจริงนะฮะหมาหอน เห็นผี
แต่มันได้กลิ่นผีต่างหาก
เฮ้ย
อู้
แปลว่าน้องเขา
ใช้จมูกดม
กลิ่นจมูกดี
สัมผัสถึงวิญญาณผี
พลังจิตด้วยพี่เอก
มีพลังจิตเข้ามาร่วมด้วย
อ่า
ในหนังเรื่องนี้
เฮ้ย
อื้อหือ
ทำไมฉันต้องทำอย่างนั้นด้วย ในเมื่อฉันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร
คอ โอ้โหผีอยู่ในตู้เย็นเหรอฮะ
ตู้เย็นครับผม
คนเราตายแล้วไปไหน
ไม่ได้ไปไหน
อื้อหือวิญญาณออกมาจากสุสาน
วิญญาณจะวนเวียนอยู่ในช่วงเวลาที่คุ้นเคย จนกว่าจะถึงเวลาสูญสลายไป
ครับผม
เหมือนเรา สมัยที่รุ่นพี่ยังอยู่อ่ะ เคย มีแฟนไหม
จำไม่ได้ มันนานมากแล้ว
แสดงว่าน้องคนนี้เห็นผี
ครับ เขา
รุ่นพี่ว่า
จีบกันหรือไม่นี่
นั่นไง
เราสัมผัสกันได้เปล่าอ่ะ
ดูดิ อ๋อ
รักกัน
เออรักกับผี
ครับ
แม้ว่าฉันรู้เธอ
อืมวิญญาณพุ่งเข้ามา โรแมนติก พลอยชมพู
ไม่อาจชิดใก
รุ่นพี่วิญญาณลึกลับพระเอก
ครับ
โอ้โห
ไม่อาจชิดใกล้
รุ่นพี่ครับ
ครับ
เธอได้กลิ่นฉันเหรอ แล้วไม่อยากรู้เหรอว่า
หลากหลายมาก
หน้าตาฉันเป็นยังไง
อยากดิ
เฮ้ย
3 ธันวาเข้าฉาย
ครับผม โอ้ย อืม เป็นไงบ้างพี่
ก็ดูแบบ
ครับเป็นไงบ้างครับพี่
ดูก็ดูแบบตื่นตาตื่นใจแบบพล็อตเรื่องมีหลากหลายนะฮะ
เออ ผมว่าได้อยู่นะ
ได้อยู่
มัน แฟนตาซีอ่ะ
ครับ
เมื่อกี้มันอันนี้มันพูดถึงเรื่องผี
เรื่องผี
พี่เอกช่วยเล่าเรื่องผีให้ฟังสักเรื่องหนึ่งได้ไหมเคยเจอไหม
เรื่องผีแหละครับก็รู้สึกจะสัมผัสในความฝันนะฮะนี่
เออ เฮ้ยเป็นยังไงพี่เล่าให้ผู้ชมได้ดูหน่อย
ก็แบบ ฝันว่าเห็นวิญญาณเข้ามาในห้องของตัวเองฮะ
เอาแล้วไงล่ะเป็นยังไงบ้างพี่
แล้วมันแบบเหมือนจริงมากครับ
ครับผมยังไงครับ
ก็วิญญาณของผู้หญิงมุสลิมอะฮะ
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
ฮะ
เหมือนคุณ
คุ้นเลยฮะนี่
เหมือนในไอศครีม
โอ้
ไม่เจอเลยเหรอถามจริงโอ้ตายแล้วเอามา
นั่นแหละ
rerun ด้วยนะครับผมสำหรับผมนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถือว่าอย่างที่บอกน่าดูเนาะ
ครับ
เพราะว่าได้น้องพลอยชมพูด้วยน่ารักนะน้องน่ารัก
น่ารักมากสวยมาก
นะ ถ้าเจอผีหน้าตาอย่างนี้เป็นไงคืน
เข้าไปหาก่อนเลยครับ
อ๋อเข้าไปขอเบอร์
คุยสัมผัสกันก่อนฮะเนี่ย
อ๋อ สัมผัสไม่ได้ถามไม่ถามเลย
ครับ
อ๋อครับผมโอเคครับตามมติครับถ้าภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายครับพี่เอกจะ
สำหรับผมก็ดูครับ
เพราะว่า
ชอบพลอยชมพูชอบพล็อตเรื่องหนัง
สำหรับผมนะครับก็ดูครับ ชอบพล็อตเรื่องครับและ
เพราะ
คือดูน่าจะเป็นหนังผีที่ไม่เครียด
ไม่เครียด เบิกบานสดใส
ครับผมหนังผีวัยรุ่น
วัยรุ่นหน่อย
คอนแวนนิดๆสเปคพี่เอกเลย
ฮะโรงเรียนคอนแวนต์สาวๆสวยๆหน้าปิ๊งมาก
นะ หน้าปิ๊งด้วย
ฮะ
หน้าปิ๊ง
ครับ
น่ารักใช้คำว่าน่ารักได้ไหม
ได้ครับ
มันจะปิ๊งมันจะเป็นปิ๊งยิ่งพี่
โอ้ ครับ
<laughs> ครับผมโอเคครับตามมติครับหากภาพยนตร์เรื่อง
เยี่ยมเลย รุ่นพี่เข้าฉาย
เข้าฉายครับเราสองคนครับตกลงกันว่าจะไป
ดู
ดูครับ
อีกแล้ว
ครับผม
One, two, three, go! แม้ว่าฉันรู้แท้จริงแล้วเธออยู่แสนไกล